ออกมาตอบแล้ว นางเอกดังช่องเจ็ด แฟนคลับพลิกแผ่นดินหา แฟนคลับพลิกแผ่นดินหาออกมาตอบแล้วนางเอกดังช่องเจ็ดหายไปไหนทำไมทิ้งแฟนหนุ่มอยู่คนเดียว เปิดตัวคบหาดูใจกันเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับนักแสดงช่องเจ็ดชิงชิง คริษฐา กับแฟนหนุ่มรุ่นพี่ดีกรีเชฟหล่อเชฟปิงสุรกิจ เข็มแก้ว หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันแล้วมักจะมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ แถมเชฟปิงมักจะชวนชิงชิงมาทำคอนเทนต์อาหารลงติ๊กต็อกอยู่บ่อยครั้งด้วย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าคู่นี้จะถูกจับตาเรื่องความรักซะแล้ว เพราะเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่ไม่มีรูปคู่ใหม่ๆลงเลย งานนี้สร้างความสงสัยให้กับบรรดาแฟนคลับอย่างมาก ต่อมาเชฟปิงได้โพสต์คลิปทำอาหารลงติ๊กต็อก หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามหาชิงชิงกันเพียบ ซึ่งเชฟปิงได้ตอบกับคอมเมนต์ว่าชิงชิงทำงานนั่นเอง